เอาขึ้นแล้วครับพี่น้องเอาอึ๊บ หาวิธีการเอาแล้วครับ นี่แหละครับตีนแหขึ้นมาครับเอาดันขึ้นมาทีนี้เอาเบิดจำเบิดเอาเบิดจำเบิดเอาเบิดจำเบิดอันนี้คือตีนแห ยังมาท่านเบิดครับพี่น้องเด้อ ยังมาท่านเบิดครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง เบิด <laughs> นี่ละนี่ละ หอบขึ้นหอบขึ้น เอา ปาดตัว มัดเอาจังไหนบัดนี้เอา นี่แหละครับ สาวขึ้นครับ อีกไหล อีกไหลก็เอายากตรงที่ละพี่น้องอีกไหลก็เอายาก เอาดึงขึ้นดึงขึ้น เรือลมบ่นอกบัดนี้เอาดึงบึดจำบึดเอาบึดจำบึด บึดจำบึดโอ้ยพี่น้องเอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อแหเดียวครับเต็มลำเรือครับ แหเดียวเต็มลำเรือ ของแท้ครับนี่ครับ ของแท้แท้หวาว่าซั่นว่า <laughs> เอา ยังบ่ทันเบิดครับเอายกสามยกสาม ยกสามม้วนขึ้นม้วนขึ้น ม้วนขึ้นม้วนขึ้น ยังบ่ทันเบิดครับพี่น้องเอาขึ้นไป เอาขึ้นไป100 โลอยู่บ่นอบาทอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาครับ